โอ้โห ในที่สุดในยกสุดท้ายฝ่ายแดงชนะอีกรอบเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับ
ครับผม
เอาต่อไปในยกที่สอง
นักมวยจาก
คู่นี้นี่ดูสูสีนะฮะ
เมียนมานะฮะ จากเขมรนะฮะฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะ
ดูจากรูปร่างแล้วสูสีนะแต่เสียเปรียบ
ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น
ทางเมียนมาเลยนะฮะ
จากเมียนมา
เมียนมากล้ามเยอะมาก พร้อมนะครับกรรมการให้สัญญาณนะครับ
ชกไปแล้ว ไปที่ไหน ฝ่ายน้ำเงิน
นำไปก่อนนะครับนำไปก่อน 1 แต้ม
โอ้ ฝ่ายน้ำเงินนี่ชั้นเชิงดีมาก
ชั้นเชิงนี้เห็นโยก
ก็เหนียวแน่นโอ้
ด้วย
มาติดตามกันในยกที่สอง
ยกที่สองนะครับผม
กองเชียร์ก็สนุกสนานนะท่านผู้ชมครับชาวต่างชาติเนี้ยชอบมากเลย
ถ้ารอบนี้ ฝ่ายน้ำเงินชนะอีกรอบเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยลำตัวต่อยอะไรได้
เอาเอา ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ได้ไหม
ต่อยอะไรได้ ต่อยลำตัว ต่อยลำตัว
ได้ไหม
ต่อยลำตัว
ไม่ยอมไม่ยอม
ต่อยลำตัวต่อยลำตัวโอ้โห
ไม่ยอม ไม่ยอม ฝ่ายแดงไม่ยอมครับผมฝ่ายแดง
โอ้โห โอ้โห
ไม่ยอมผมเหนียวแน่นเหนียวแน่น
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เหนียวแน่น
ยังต่อไม่รู้
เป็นกระบาล
โอ้
โอ้โห
For the blue side is the winner. And for the second match, for the winner, Mr. Blue side. So please give them a big applause again.
ฝ่ายหญิงนะครับเป็นการชกระหว่างฝ่ายน้ำเงิน
รู้สึกพี่เลี้ยงของเราจะให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ
กับฝ่ายแดงนะฮะเป็นนักชกจากเมียนมานะครับเป็นศึกสายเลือดท่านผู้ชมครับ
นะฮะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
สังเกตไปทาง
เมื่อกี้นักมวยชายทำไมไม่ทำอย่างนี้ฮะ
ด้านซ้ายมือนะครับชาวต่างชาติก็โอ้โหฮือฮาเลยครับ จะมองเห็นฝรั่งนะฝรั่งที่อยู่ด้านทางมุมซ้ายมือนะ
กรรมการนะครับ บางเก็บระฆังนะ
เข้า เอาละเอา
เอายิ้ม
เอาแล้ว
อย่ายิ้มครับอย่ายิ้มอย่ายิ้มใส่กันครับใส่กันครับ
เอาแล้ว
ต่อยครับต่อยต่อยต่อย
เอาละดูเชิงดูเชิง
เอาดูเชิงดูเชิงครับผมต่างฝ่ายต่างดู
ไฟแดง โอ้โห
โอ้โหเนี่ยนะฮะ
เห็นนิ่งๆเห็นนิ่ง
ยิงใส่เลยครับผม
ๆออกอาวุธหมัดเดียวร่วง นะเรามาดู
เขาเรียกหมัดเฟี้ยงควายหมัดเฟี้ยงควาย
ในยกที่สองกันนะ
ครับผมยกแรกเนี่ยซูซูเอียได้ไปนะครับ
ฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ
ฝ่ายแดงใช่ครับ ต่อไปยกสองนะครับผม ชก นะครับผมออกอาวุธนะครับออกอาวุธนะครับ
เอาละ ออกมาแบบเมื่อกี้หรือไม่
เอาเอาเอาครับเอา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 
เอาแล้ว ดูเธอดูเธอโอ้ย
ตกไปด้วยกัน
เอาชกครับชก เอาชกเอาแตะนวมแตะนวม เอาแล้ว เอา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 แล้วเริ่มแล้วฝ่ายแดงเริ่มเตะโอ้ย ครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือ
Winner is red side, so please give them the big applause for the two of the two.
ก็จบไปแล้วนะครับ3 คู่ครับ
ว้า โอ้โห นี่ครับผมดูลีลาท่าเต้นของเขาไม่ธรรมดานะครับเมการบา
อย่าลืมติ๊บโคศก200นะฮะ
Yes, and for the fourth match is for the contestant from the Laos, so please give them the big applause.
พร้อมไหมครับ
มาพอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะฟังเสียงระฆังนะครับผม
ไปเริ่มได้ ฝ่ายแดง
ไป ฝ่ายแดงออกอาวุธเอาเอา
ฝ่ายน้ำเงิน
เอา แพ้ภัยตัวเองไปซะงั้น ยกสองขึ้นมาก่อน
ฝ่ายแดงบอกว่าต่อให้ก่อน
ต่อให้ก่อนแจกแต้มไปนะครับแจกแต้มไปหนึ่งแต้ม
ล่วงต่อให้ก่อนนะฮะ เรามาดูในยกที่สอง
โอเคยกที่สองครับผม
นะฮะ ถ้าฝ่าย
เข้ามา
แดงล่วงอีกทีแพ้เลยนะฮะ เรามาดูนะฮะว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ยกสองเริ่ม
ยกสองเริ่มครับ น้ำเงินวิ่งหาน้ำเงินวิ่งมากเลยโอ้โห
เอาแล้ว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  พร้อมแล้ว
ชกครับผม นี่มีเอา นะฮะผลการตัดสินเป็น มุมแดงครับผมมาจากประเทศเมียนมา ฝั่งลาวนะครับ มิสเตอร์โด โพย ฝั่งแดงเมียนมา ซิมบุย นะครับ
นะครับคู่นี้นะครับผมคู่ที่6
คู่ที่6ของรายการนะครับวันนี้นะฮะ
ฝ่ายแดงนะครับประเทศเมียนมา
ครับผม ฝ่ายน้ำเงินสปป.ลาว อ้าวลาวเหรอ
ฝ่ายแดงประเทศลาวนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว
เชิญ เอาโชว์ครับผมโชว์ครับดูเชิญเอา
ฝ่ายแดง นะครับ
สะใจนักท่องเที่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการชกมวยแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
กรรมการบอกฝ่ายแดงชนะไป
ไปนะครับเพราะว่าร่วง ร่างกายไม่ได้ร่วงทีหลังนะ
ฝ่ายน้ำเงินร่วงแล้วก็
ครับผมฝ่ายแดงเนี่ยร่วงช้ากว่า
สังเกตได้ว่านะฮะต่างชาติจะให้ความสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นมวยแบบ
ขยับเลยนะขยับ
สร้างสีสันแล้วก็สร้างความตื่นเต้นนะครับเป็นมวยทะเล
ชกครับผม ยกที่สองครับยกที่สอง แดงมาแล้วโอ้โห นะ เอากันไปคนละแต้มนะครับตอนนี้ยกตัดสินแล้วครับผม อันนี้เสมอกันนะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วใครจะล่วงใครจะล่วงใครจะล่วง
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงเกี่ยวฝ่ายแดงเกี่ยวขา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาแล้ว
คู่นี้ยังไงครับ คู่นี้ยังไงครับ เอาตุ้ยท้องตุ้ยท้องเอาตุ้ยท้องเอาล่วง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 เอา
ไม่ยอม ไม่ยอม
เอาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมตุ้ยท้องตุ้ยท้องใครจะล่วงใครจะล่วงครับผมกำลังใครจะดีกว่ากัน มุมน้ำเงินนะครับ
ฝ่ายน้ำเงิน
ฝรั่งงงเลยนะฮะ
This round for the winner is blue side.
ฝ่ายน้ำเงิน
The winner for this round is the blue side, so please give him the big applause.
และเข้าสู่ในคู่ที่
เดี๋ยวติดตามชมคู่อีกต่อไปนะท่านผู้ชมนะท่านใด
7 นะฮะ
ครับผมคู่ที่7
ที่รับชมบ่าวโบ้ก็เดี๋ยว
คู่ต่อไปคู่ที่7ครับ
ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามอีกคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะอีกคู่ต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะมี
ระหว่าง
ทั้งหมด 20คู่เลยนะครับ
ประเทศไทยนะครับผมกับ ประเทศกัมพูชา มุมแดง มุมแดงนะครับผมกาซิเดช ส่วนมุมน้ำเงินนะครับผม สักคอย
The seven match from the red side from the Laos.
เอาแล้วฝ่ายน้ำเงินยังต่ออยู่
เอาฝ่ายน้ำเงินยังต่อไม่อยู่ครับจับคอไปทั้งคู่ครับผม
น้ำเงินยังต่อไม่ได้ ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงกระทุ้งไป
เอากระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งไม่ลงไม่ลงครับเอาน้ำเงินไม่ลงน้ำเงินโดนกระทุ้ง
ต่อยไป ฝ่ายแดง
แดงก็ต่อยน้ำเงินต่อยน้ำเงินต่อย
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
ต่อย เอา ตุ้ยท้องตุ้ยท้องเอาแล้วเอาแล้วโอ้
ฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ
ในยกนี้ครับผม ยกแรกฝ่ายแดงนำไป 1-0 ครับผม
For the first round, the winner is red side. So please look forward for the second round.
นะฮะ
และในยกที่2 นะครับเรามาลุ้นกันว่าฝ่ายน้ำเงินจะตีเสมอได้หรือไม่
เรา ครับผม ครับผม
นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะกรรมการเช็คความพร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้โอ้โห
เอา
โอ้โห
เอา
หมัดขวา
กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งต่อยท้องต่อยท้องเอาไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้ยแตกต่อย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 
เอาแล้ว เอาแล้วเอา
กระทุ้ง
ฝ่ายแดงฝ่ายแดง
โอ้โห ดูเชิงครับตอนนี้กำลังสอบดูเชิงกันอยู่ เอาต่อยครับต่อยต่อยเอา
เอาแล้ว
เอาแดงขึ้นมาแล้วครับแดงขึ้นมาได้
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงได้เปรียบฝ่ายแดงฝ่ายแดง
น้ำเงินไหวไหม น้ำเงินไหวไหม
แดงต่อย
เอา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 
เอาแล้ว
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 ใครจะอยู่ใครจะไป
เอายังไง
เอายังไงเอายังไง
เอายังไง ฝ่ายแดงฝ่ายแดงขยับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินโอ้ย
ฝ่ายแดงพยายามจะขึ้นนะครับ
เอาแล้ว เอาแล้วเอายังไง จะไหวหรือไม่
มาแล้วไหวไหมไหวไหม สู้สู้นะครับเอา ทางฝั่ง สาครนะครับเป็นผู้ชนะครับผมฝ่ายแดง
ก็จบแล้วนะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอีกคู่ต่อไปนะท่านผู้ชมครับ
The winner is the red side. So please give them the big applause.
สปป.ลาวทั้งคู่นะครับผม
สบายดี
สบายดี
เอาละฮะเรามาลุ้นกันว่า ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินจะเป็นผู้ชนะนะครับถ้าพร้อมแล้ว ชก
เอา โอ้โห คู่นี้แน่นอนนะ ดุเดือดเหมือนทะเลาะกันมานอกสังเวียนมาก่อนนะ
คู่นี้ฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้ชนะ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่า ร่วงเป็นคนสุดท้าย
The winner is the blue side, so move on to the second round.
เดี๋ยวนะฮะ สังเกตเมื่อกี้นะ
ยกที่ 2
ชก เอา เอา เอาครับผม เอา
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ย ฝ่ายแดง ฝ่ายแดง ฝ่ายแดง
เอาแล้ว เอาแล้ว
หัว หัว อย่าใช้หัว กรรมการ
ฝากดูกรรมการนะครับ มีสีสันด้วยนะครับผม ฟาว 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 ฟาวมาก
ๆ นะฮะ ฝ่ายน้ำเงินอาศัยความแข็งแกร่งนะครับ
ครับผม
นะ เอาชนะฝ่ายแดงไปได้
สปป.ลาว มิสเตอร์ อีคายาระ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าเกิดใช้หัว ครับผม กรรมการให้สัญญาณนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วในคู่ที่ 10
ชก เอาแล้ว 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 แดงต่อย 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 โอ้ ยกแรกผ่านไปนะครับ
ฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ
นะ ฝ่ายแดงนำมา 1 แต้มแล้วครับผม
The winner is red side. For we move on to the second round, who is the winner of this match?
และเข้าสู่ในช่วงของยกที่ 2 นะฮะ
ครับผม
ถ้าฝ่ายแดงชนะอีกรอบเป็นผู้ชนะเลยนะครับ เอาละ กติกาของเราคือ ห้ามใช้เข่า ห้ามใช้ศอกนะ และห้ามใช้เท้าและศีรษะ
ถ้าใครผิดกติกาที่เราเอ่ยมา
กรรมการบอกว่า
แพ้เลยครับผม จับ
ตอนนี้ให้ฝ่าย
บอกเลยว่านะฮะ ชาวต่างชาติให้ความสนใจนะฮะ อย่างบ่มีที่จะยืนแล้วพี่น้อง ตอนนี้นะฮะ ห้างแทบแตกนะฮะ
ครับผมและสำหรับใน
ครับผม
ที่ผ่านมานะเรามีการที่จะคอย
คือวันนี้ก็เป็น
ระมัดระวังและก็คอยเช็ค
อีกหนึ่งวันนะฮะสำหรับบาโบที่ได้เห็นนะครับ
ถ้ามีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเราจะต้องทำการ
ได้รับชมนะฮะการแข่งขัน หรือว่า
ตักเตือนทันที
ครับผม
อีกศิลปะหนึ่งของไทยนะครับคือมวยทะเลนะครับ
คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่มวยคู่ที่ 11 นะครับผม
ครับผมมุมน้ำเงินนะครับมาจากร้านกะเพรานะครับผม สุชาดา
เอาละและในครั้งนี้นะครับผมเรากระชับกติกากันมากขึ้นนะครับ
ห้ามนะครับห้ามผิดกติกานะครับหัวศอกเข่าเท้านะครับ
ปรับฟาวทันทีถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
ชก เอาเลย ฝ่ายแดงฝ่ายแดง
เอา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 
ฝ่ายแดงมาก่อนฝ่ายแดงเปิดก่อน
เอาเอา เอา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 
ฝ่ายแดง เอาต่อไปในยกที่สอง
ชก
เริ่มได้
ดูเชิงเอาแล้วเอาเลยเอา ฝ่ายแดงนะครับผม
ชนะไปสองยกรวด
NPF
ยก
นี่แหละคือความตื่นเต้นนะฮะท่านผู้ชมครับความสนุกสนานที่
ในคู่ต่อไป คู่ที่ 12
ประเทศไทยนะฮะจัดคู่มวยนะครับ
ในคู่ที่ 2
เพื่อสร้างสีสันครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ มุมน้ำเงินนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายโย ยกแรกนะครับวาฟเฟิลฟูนะครับผม
ฝ่ายแดงเป็นผู้ชนะ
ได้แต้ม
เอาเข้าสู่ในช่วงยกที่สองนะครับ ในยกแรกนั้นฝ่ายแดง
ความสนุกสนานของมวย ไทย
ในยกที่สองรวดเร็วทันใจ
มุมแดงวาฟเฟิลฟู
จะบอกกันเลยว่านะฮะประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่ามีแนวคิดนะฮะในการสร้างสีสันในการนำเอาวัฒนธรรมนะฮะ
เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม
มวยทะเลก็เป็นศิลปะแต่ว่าวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับของ
โอ้สุดยอดเลยผู้ที่ ชนะเข้ารอบ
น่าจะเป็นทางภาคใต้ของไทยนะครับ
นี้นะฮะจะได้รับเงินอัดฉีดมูลค่ากว่า500 บาท
โอ้โห
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับ มุมแดงอีกครั้งหนึ่งครับผม
และในคู่ที่ 13 ฝ่ายแดงชูเชิงน้ำเงินขึ้นชก
โอ้โห บะหมี่ยกครับ บะหมี่ยกครับเอาละครับดูห้ามใช้อะไรตรงดูนะครับ
น้ำเงิน
ใช้ได้แค่หมัดนะครับผม
ต่อยไป
ไอ้ไว้ห้ามใช้ครับผม
หรือเปล่านะฮะในยกนี้
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
เจ้าครับ
ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดง
เอาละครับผม
ฝ่ายแดง
โอ้โห เขามียกซก
โอ้เสมอ
เขามียกซกทำได้นะครับผม อ้าว ชนะแล้วเหรอ โอเคครับผม
โอ้โห
โอ้โหรางวัลอัดฉีดนะครับผม คู่ที่14นะครับผม แนบแม่บ้าน สองดอก ดอกแรกนะครับ
ฝ่ายน้ำเงิน
น้ำเงินเป็นฝ่ายนำไปก่อนครับผมแนบแม่บ้านนี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ลุยเลยลุยเลยลุยเลยลุย ไป เป็นฝ่ายชนะไป
โอ้โห ถ้าพร้อมแล้ว ชกเอาแล้วโอ้โห ลูดไปลูดไปลูดไปลำมวยลำมวยลำมวยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ฝ่ายแดงครับนำไป1 แต้ม
มาดูกันในยกที่สองว่าฝ่ายน้ำเงินนั้นจะเอาชนะได้หรือเปล่านะฮะถ้าพร้อมแล้ว ยังฮะยังฮะใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหสุดยอดนักมวยของเราเลือดร้อนจริงนะวันนี้ ชก ฝ่ายน้ำเงินจะเอาความเสมอได้หรือเปล่า ฝ่ายแดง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 
โอ้โห
มา ชก
เอาครับผม
เอาละ ฝ่ายน้ำเงินเอาชนะไปได้
ในยกแรก
เรามาดูกันต่อในยกที่สองกันดีกว่า ว่าฝ่ายแดงจะเอาชนะได้หรือไม่ นะครับมาเชิญชมกันต่อในช่วงยกที่สองถ้าพร้อมแล้ว ชก
ยก
ฝ่ายน้ำเงินเอาชนะไป2-1
โอ้
ฝ่ายแดงร่วงลงไปก่อนนะครับผมฝ่ายแดงแพ้นะฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้ชนะ
ในยกนี้ครับผมในยกนี้ ครับผม แย็บซ้ายครับแย็บซ้ายซ้ายโอ้โหคู่นี้ออกหมัดกันทั้งคู่นะครับผมเมื่อดูชั้นเชิงกันแล้วชกครับผม เอาแล้ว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 เอาเอาเอาต่อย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  เอาแล้วเอาเอาโอ้โห เสมอนะครับผมในกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีที่ต้องชกกันอีกยกหนึ่งครับผม ยกตัดสินนะครับผม ชกครับผม
เอาละครับผม เอาละเอาละตอนนี้ฝ่ายแดงขยับมาเป็นรอบตัดสิน
เอาครับผม
ใครร่วงแพ้ทันทีเอาละจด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 ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงเย็บไปฝ่ายน้ำเงินเย็บคืนฝ่ายน้ำเงินเย็บคืนฝ่ายแดงมองหน้าฝ่ายน้ำเงินมองหน้ามองหน้าเข้าไป
แตะมือแตะมือ
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงมีความมั่นใจ
หน่อยเพื่อนแตะมือหน่อยเพื่อน เอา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 
เอาละ
ชกเอาชกเอาตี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 เข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปต่อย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 เข้าไปต่อยเข้าไปตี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 
โอ้โห ในที่สุดในยกสุดท้ายฝ่ายแดง
นับแม่บ้านฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ
เอาละฮะและในคู่ถัดไปเรามาชมคู่มวยฝ่ายหญิงกันบ้าง
ครับผม
คู่ที่ 18 โอ้โห
ครับผม นะ
มาจากไหนครับผม
สังเกตพี่เลี้ยงสังเกตพี่เลี้ยงเราดีๆนะครับ พี่เลี้ยงเราจะดูแลอย่างเป็นพิเศษนะครับผม มุมน้ำเงินสวนสุขไพศาล
แดงชนะก็เสมอนะครับ เอาละ รอบนี้นะครับผมฝ่ายแดงต้องชนะเท่านั้นถึงจะเสมอนะครับผม แต่ถ้าน้ำเงินชนะเอาละพี่เลี้ยงคอยเตือนพี่เลี้ยงบอกชกเลยชกเลยเอาละฮะ กองเชียร์ลุ้นกองเชียร์ลุ้น
ยก ยก ไป ตีตี
เอาละตั้งไป
ต่อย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 
ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดง
ต่อย ต่อยต่อยแล้ว
ฝ่ายแดงต่อยน้ำเงินเอาคืนฝ่ายแดงต่อยหน้าต่อยหน้าเย็บไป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 ต่อยไปเอาละฮะ
เอาละครับ
เอาละต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา
สบายดี สบายดี
ต่อยหน้าฝ่ายแดงต่อยหน้าไป ต่อยแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงฝ่ายแดงต่อยน้ำเงิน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 เอาคืนน้ำเงินน้ำเงินหลบได้น้ำเงิ ต่อยนะ น้ำเงินต่อยนะ ฝ่ายแดงต่อยก่อน
ต่อยครับผม
ฝ่ายแดงต่อยก่อน น้ำเงินต่อยนะ ต่อยเข้าไป โอ้โห โอ้โห น้ำเงิน เอาละ ฝ่ายน้ำเงินเป็นผู้ชนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสวนสุไพศาล